สวัสดีค่ะสำหรับน้องๆที่กำลังลังเลในการเลือกสาขาที่อยากเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัย วันนี้พี่มีอีกหนึ่งทางเลือกมาแนะนำค่ะ ลองคิดดูนะคะ ทุกวันนี้เราใช้เวลากับอินเทอร์เน็ตมากแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนฟีดโซเชียลมีเดีย ดูวิดีโอบน YouTube หรือค้นหาสินค้าแพลตฟอร์มบนออนไลน์ พฤติกรรมเหล่านี้ล้วนเป็นโอกาสของธุรกิจ และการตลาดดิจิทัล คือกุญแจสำคัญที่ทำให้แบรนด์เข้าถึงลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตลาดดิจิทัลมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ธุรกิจเข้าถึงลูกค้าได้อย่างแม่นยำ เพิ่มโอกาสในการแข่งขัน วัดผลได้ง่าย และสามารถปรับกลยุทธ์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยมีหน้าที่หลักในการสร้างการรับรู้แบรนด์ ดึงดูดลูกค้า กระตุ้นยอดขาย และสร้างความภักดีให้กับลูกค้า ธุรกิจที่ต้องการเติบโตในยุคดิจิทัล แต่ไม่ใช่แค่ธุรกิจที่ต้องปรับตัว คนทำงานยุคใหม่ก็ต้องมีความรู้ด้านการตลาดดิจิทัลด้วย เพราะไม่ว่าเราจะทำงานในสายไหน ทักษะนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสให้เราเติบโตในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี หากน้องๆกำลังมองหาทางเลือกในการเรียนรู้ การตลาดดิจิทัลอาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุดค่ะ พี่ขอแนะนำสาขาการตลาดดิจิทัลของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม เพราะว่าหลักสูตรมีความทันสมัยและครอบคลุมทั้งภาคปฏิบัติและภาคทฤษฎี ทำให้นักศึกษาได้เรียนรู้เครื่องมือและเทคนิคทางการตลาดดิจิทัลที่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน เช่น SEO Social Media Marketing Data Analysis และ E-commerce นอกจากนี้มหาวิทยาลัยยังมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีโอกาสฝึกงานกับองค์กรจริง เพื่อเพิ่มประสบการณ์และสร้างโอกาสในการต่อยอดอาชีพ ค่าใช้จ่ายในการศึกษายังมีราคาถูก มีการให้กู้กยศทำให้เป็นทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการความรู้และทักษะที่สามารถนำไปใช้จริงในสายงานการตลาดดิจิทัล ซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการในยุคปัจจุบันและอนาคต พี่ขอฝากสาขาการตลาดดิจิทัล คณะวิทยาการจัดการของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้สำหรับน้องๆที่กำลังสนใจสาขาการตลาดดิจิทัลด้วยนะคะ มาเป็นครอบครัวจันทรเกษมด้วยกันนะคะ